สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็อาจจะไม่ยาวมากนะคะ เป็น Pick a card นะคะ มาเลือกกันเลยนะว่า คนที่คุณนึกถึงถามถึงกันอยู่เนี่ยนะ เขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ มีให้เลือกสาม สามตัวเลือกนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม เนาะ เลือกพลังงานที่ดึงดูดเรามากที่สุดนะคะ คนที่คุณถามถึงนึกถึงตอนนี้เขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณเนาะ มาเริ่มจาก ตัวเลือกนี้ก่อนนะคะ เขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เหมือนอยากได้รับโอกาสอะ อยากให้คุณ ให้อภัยเขาอะ ไพ่ใบเนี้ย โอ้ ถ้าคุณมีปัญหากันไปนะคะ นกรู้สึกว่าเขาอยากได้รับโอกาสจากคุณ เขาอยากให้คุณอะ ยัง ยังต้องการเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าคุณไม่ได้มีประเด็นกันเนาะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะ สำหรับไพ่ตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ เขาตกหลุมรักคุณน่ะ เขามองว่าคุณคือ คนที่เขาเคยอธิษฐานขอพรเอาไว้นะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะได้เจอคนคนนี้นะคะ คุณและเขาอาจจะมีเรื่องของศาสนาที่มีความแตกต่างกันด้วยนะคะ เขาตกหลุมรักคุณน่ะ คุณเป็นคนที่ใช่ คุณทำให้เขารู้สึกหวั่นไหวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขาตามหามามาตลอดนะคะ เป็นประมาณนั้น อ่า เขาอยากเดินทางมาเจอคุณด้วยนะคะ สำหรับคนคนนี้ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ห่างไกลกัน เขาอยากให้คุณรอเขา เขากำลังจะเดินทางมามอบความรักให้กับคุณแล้วนะ แล้วก็พลังงานของไพ่ใบนี้ก็คือ เขาจริงจังกับคุณ ให้เกียรติคุณด้วยนะคะ คนคนนี้ เขาพร้อมที่จะชัดเจนหรือว่า ถ้ารู้จักกันไปนานๆแล้วเนี่ย เขาก็อยากจะพาคุณไปเจอ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่เขาให้ความเคารพนับถือหรือไปเจอ ญาติของเขาก็ได้นะคะเนาะ ซึ่งนกมองว่าพลังงานสำหรับคนที่เลือก กองนี้นะ เขาตกหลุมรักคุณมากๆ แล้วเขาอยากที่จะ จริงจังแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนั่นเองนะคะ ขอดู บัตรคำนะคะ ข้อความอะไรที่ เขาอยากจะบอกคุณเพิ่มนะคะ ขอสาม สามประโยค ขอแค่ได้รักนะคะ อือหือ เนี่ยค่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคู่แท้ของเขานะคะเนี่ย อืม คิดถึงเธอเสมอเนาะ เขารักแล้วก็คิดถึงคุณมากๆเลยนะ แล้วก็เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยแหละคือเป็นรักแท้คู่แท้ของเขานะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่หนึ่งนะ เรามาดูกันต่อสำหรับคนที่เลือกกองที่สองค่ะ เขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณในตอนนี้นะคะ ขึ้นไพ่ King of Wands นะคะ อืม เขามองว่าคุณน่าค้นหามากๆนะคะ แล้วก็เขาอาจจะแบบคาดเดาคุณไม่ออก คุณมีเสน่ห์นะคะ คุณดูน่าค้นหา แล้วก็เขากำลังเรียนรู้คุณอยู่ อยากจะเรียนรู้คุณมากขึ้น อยากจะรู้จักคุณมากขึ้นนะคะ เนาะ หรือบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมอารมณ์คุณ <laughs> บางทีนะ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้ายได้ด้วยนะคะ อารมณ์ อารมณ์อาจจะไม่คงที่นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกที่สองนะ เออ ในบางท่านบางคนนะคะ อ่ะ เขาอาจจะเป็นคนไกลนะคะ คือเขาชอบคุณมาก รู้สึกดีนะคะ แล้วก็แม้กระทั่งเวลาที่เขาเดินทางไม่ว่าง เขาทำงานอยู่ เขาก็นึกถึงคุณอยู่เสมอนะคะ แต่คนคนนี้อาจจะแบบไม่ค่อยแสดงออก อ่า เป็นคนที่ เก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึกเก่งก็ได้นะคะ เขาอยากเดินทางมาเจอคุณด้วย คุณเป็นความหวังใหม่ของเขานะคะ เออ ในเรื่องของความรัก ถ้าอยู่ไกลกันเนี่ยอยากมาเจอแล้วนะคะ ชอบมาก รู้สึกดีกับคุณมาก คุณ คุณเป็นคนที่เขาประทับใจมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็ยังอยากที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ เขาไม่ยอมแพ้กับความรักระหว่างคุณและเขาอย่างแน่นอนนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูข้อความนะคะ ที่เขาอยากจะส่งถึงคุณสักสามใบนะคะ เพื่อนๆทีมที่สอง สิ่งที่ฉันทำกับเธอ มันทำให้ฉันเจ็บปวด ทำอะไรกันนะคะ คุณอาจจะมีปัญหาอะไรกันอยู่เนาะ กำลังใจที่ดีอยากคุยนะ คืออาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่คุณไม่ได้คุยกัน หรือว่าเขาไม่ว่างหรือเปล่าทำงานนะคะ หรือต่างคนต่างไม่แสดงออกในความรู้สึกก็ได้นะคะ แต่นี่คือข้อความที่เขาอยากจะส่งถึงคุณ คือเขาอยากคุยกับคุณมากๆ หรืออาจจะยังไม่ได้คุยกันหรือเปล่านะคะ ในตอนนี้เนาะ คุณคือกำลังใจที่ดีสำหรับเขานั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆทีมที่สองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทีมที่สามกันต่อเลยนะ อืม เขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะเนี่ย พลังงานขึ้นมานะคะ เหมือนเขาต้องจำใจห่างคุณไป หรือมีภารกิจอะไรที่จะต้องทำบางอย่างนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ห่างหายจากคุณไป หรือเขายังไม่พร้อมที่จะดูแลคุณได้ก็ได้ เขาอยู่ในจุดที่เขาจะต้องสร้างตัวเองก็ได้นะคะ สร้างความมั่นคง ทำให้ชีวิตของเขาพร้อมก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ห่างกันไปหรือเปล่านะ คนคนนี้หรือว่าเขามีภารกิจมีงานที่จะต้องทำ ทำให้คุณต้องแบบน้อยใจเขารู้สึกเสียใจอะไรก็ตามนะคะ คือเขาอยากจะบอกว่าเขายังปรารถนาความสัมพันธ์นี้ เขายังรักคุณ ยังอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้อยู่ เพียงแต่ว่าในบางครั้งเขาอาจจะต้องไปทำให้ตัวเองเนี่ยพร้อมที่จะดูแลคุณก่อน หรือว่าเขาต้องทำในสิ่งที่ ขึ้นไพ่เก้าเหรียญน่ะเขาต้องเขาต้องสร้าง ฐานความมั่นคงอะไรบางอย่างหรือเขามีงานที่จะต้องทำและรับผิดชอบอยู่ก็ได้นะคะเนาะเขาไม่มีเวลาให้คุณหรือเปล่านะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่สามนะนกรู้สึกว่าเขายังอยากที่จะพยายามต่อในความสัมพันธ์นี้คุณยังสำคัญกับเขามากๆนะคะเขาไม่ได้อยากที่จะแบบทำให้คุณรู้สึกไม่ดีหรือว่าเสียใจอะไรเลยนะคะแต่ในบางครั้งนะคะในตอนนี้คุณอาจจะยังไม่เข้าใจเขานกรู้สึกว่าคนคนนี้เขามีเหตุผลในสิ่งที่เขาจะต้องทำหรือต้องห่างคุณไป เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณเนาะ คือพลังงานอ่ะอาจจะต้องจำใจห่างกันหรือว่าอยู่ห่างไกลกันก็ได้เพราะว่าหน้าที่อะไรบางอย่างซึ่งเขาไม่ได้มีคนอื่นนะที่นกเห็นน่ะ เขาก็มีแต่คุณนั่นแหละแล้วก็การการที่เขาไม่ได้อยู่ใกล้คุณเขาก็ไม่ได้รู้สึกดีนะคะแต่ในบางบางทีก็ต้องเลือกหน้าที่กับหัวใจเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนคนนี้เขายังไม่อยากที่จะเสียคุณไปนะคะเขายังอยากที่จะ รักษาความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนคุณยังเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะคะเหมือน เขาก็เสียใจที่ ไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณปรารถนาด้วยนะคะ ขอดูนะคะข้อความที่เขาอยากส่งถึงคุณเพื่อนๆทีมที่สามอยากให้เธอคิดถึงฉันเหมือนกับที่ฉันคิดถึงเธอเขาคิดถึงคุณนะสิ่งที่เขาทำสิ่งที่คุณเข้าใจคุณอาจจะเข้าใจเขาผิด ก็ได้นะคะ เนี่ยคือพลังงานของเพื่อนๆที่สามเนี่ยอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะแต่ใจเขาไม่เคยห่างหายจากคุณไปไหนเลยคุณยังอยู่ในใจเขาเสมอนะคะเขาจะกลับมานกว่าเขาจะกลับมานะเนี่ยขึ้นเก้าเหรียญกลับมาในวันที่เขาพร้อมในวันที่เขามีความ พร้อมอย่างเต็มที่ เขาจะมามอบความสุขแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ให้กับคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่สามเนาะจบไปแล้วค่ะวันนี้สำหรับ Pick a Card ของเรานะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนสุขสมหวังกับความรักที่ดีงามกันทุกคนเลยค่ะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีนะคะ